ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาตื่นเช้าไปเพื่ออะไรจริง ๆ คุณเคยสังเกตไหมว่า คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก เกือบทุกคนตื่นเช้าเหมือนกันหมด แต่คำถามคือ พวกเขาตื่นเช้าไปทำไม ไปทำงานหามรุ่งหามค่ำไปออกกำลังกาย หรือไปทำอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ วันนี้จิตวิทยาพารวยพอดแคสต์จะพาคุณไปค้นความจริงว่า การตื่นเช้าของคนสำเร็จนั้นมีพลังซ่อนอยู่มากกว่าที่เราคิด เหตุผลข้อแรก พวกเขาตื่นเช้าเพื่อจัดการสมองและร่างกายก่อนโลกภายนอกจะมารบกวน งานวิจัยจาก Harvard พบว่าคนที่ตื่นเช้ามีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะตอนเช้าสมองจะทำงานดีที่สุด คิดชัดเจน วางแผนได้ดี อย่างทิมคุก CEO ของ Apple ตื่นตี 4เพื่ออ่านอีเมลและวางกลยุทธ์ก่อนใคร เหตุผลข้อ 2 พวกเขาตื่นเช้าเพื่อสร้างเวลาให้สิ่งสำคัญ ไม่ใช่แค่งานเร่งด่วน สตีเฟนโควีเคยพูดว่า คนส่วนใหญ่ติดอยู่กับงานด่วน แต่คนสำเร็จโฟกัสกับงานสำคัญ เวลาช่วงเช้าคือเวลาทอง ใช้อ่านหนังสือ เขียนบันทึก วางเป้าหมาย อย่างคุณตันภาสกรนทีเจ้าของโออิชิเล่าว่าเขาใช้เวลาเช้าเขียนแผนธุรกิจทุกวัน เหตุผลข้อ 3 ตื่นเช้าเพื่อฝึกวินัยและการชนะตัวเอง การลุกจากที่นอนตอนที่อากาศยังเย็น คือบททดสอบแรกของวัน คนที่ผ่านได้จะเริ่มวันด้วยความรู้สึกชนะ ส่งผลต่อความมั่นใจ ทหารเรือสหรัฐมักสอนว่า จงเริ่มวันด้วยการเก็บเตียง เพราะชัยชนะเล็กๆ จะนำไปสู่ชัยชนะใหญ่ เหตุผลข้อ 4 ตื่นเช้าเพื่อใช้ความเงียบสร้างพลัง ตอนเช้าเป็นช่วงที่โลกเงียบสงบ อีลอน มัสก์ใช้เวลาช่วงนี้คิดเรื่องใหญ่เกี่ยวกับเทสลาและ SpaceX เราก็ทำได้แค่ใช้ 15 นาทีเงียบๆทำสมาธิ ตั้งเจตนารมณ์ของวัน แล้วคุณละ ตอนเช้าของคุณใช้ไปกับอะไร คุณตื่นมาแล้วหยิบโทรศัพท์ทันที หรือคุณให้เวลากับสมองและหัวใจของตัวเองก่อน ถ้าเริ่มพรุ่งนี้คุณสร้างเวลาเงียบๆให้ตัวเองได้ 30 นาที คุณจะใช้มันทำอะไร นี่คือเหตุผลที่คนสำเร็จตื่นเช้า ไม่ใช่เพราะเทรนด์หรือแฟชั่น แต่เพราะมันคือเครื่องมือเปลี่ยนชีวิต แล้วคุณละ่ะ พร้อมจะเริ่มพรุ่งนี้เช้าแบบใหม่หรือยัง ถ้าเรื่องนี้โดนใจคุณ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อน และกดติดตามจิตวิทยาพารวยพอดแคสต์ แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ